สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการดูแลระบบประสาทเพื่อช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีนอกเหนือจากนี้จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยอาการลองโควิดมีหลากหลายมากยิ่งขึ้นจะมีวิธีการในการรักษาอาการต่างๆอย่างไรพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่องโดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ดุลยภาพบำบัดและแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพและสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยง ควรออม 10-30% ทุกการใช้ เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
เพราะเทคโนโลยีสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงโลก ให้ TNN Tech เสริมภูมิคุ้มกันทางดิจิทัลให้กับคุณ
2, 1, 0.
ครอบคลุมทุกประเด็น tech ทั่วโลก ทั้ง AI Metaverse รถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดรน IoT เกษตรอัจฉริยะ สมาร์ทโฟน gadget อวกาศ และพลังงานสะอาด กระชับเข้าใจง่ายต่อยอดไอเดียและเสริมอาวุธทางความรู้ในโลกดิจิทัล ติดตามนวัตกรรมใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN Tech และผ่านหน้าจอทีวีในรายการ TNN Tech Report TNN Tech Report Weekly ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะระบบของประสาทและสมองเนี่ยถือเป็นกลไกสำคัญต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย ดังนั้นในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับ ในการดูแลระบบประสาทและสมองของเราให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการเลือกรับประทานอาหาร เรามาติดตามข้อมูลรายละเอียดไปด้วยกันค่ะ
อาหารบำรุงสมองอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะในวันที่สมองของเรามีสิ่งที่ต้องคิด และสิ่งที่ต้องทำมากมาย จนบางคนอาจจะมีอาการสมองล้าสมองเบลอ โฟกัสสิ่งต่างๆได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูกันนะคะว่าวิตามินบำรุงสมอง หรือสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองที่เราควรจะเลือกกินนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นวิตามิน B1 หรือไทอามีนค่ะเป็นวิตามินที่มีอยู่ในสมองของเราอยู่บ้างโดยมีส่วนสำคัญต่อระบบประสาทช่วยนำกระแสความรู้สึกของเส้นประสาททุกส่วนในร่างกายซึ่งเราสามารถรับวิตามิน B1 ได้จากอาหารเช่นข้าวซ้อมมือข้าวบาเล่โฮลเกรนต่างๆธัญพืชไข่แดงปลาถั่วเหลืองลูกเดือยถั่วชนิดต่างๆส้มมะเขือเทศเป็นต้นค่ะถ้าหากว่าขาดวิตามิน B1 ไปจะเกิดอาการเหน็บชาได้ง่ายอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงรวมถึงส่งผลทำให้ภาวะอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายด้วยนะคะ วิตามิน B6 มีส่วนช่วยกระตุ้นสมองให้หลั่งสารผ่อนคลายที่สำคัญเช่นเซโรโทนินเมลาโทนินให้มีความสมดุลด้านฮอร์โมนในร่างกายและถ้าหากว่าเราขาดวิตามิน B6 หรือมีไม่พอก็อาจทำให้มีอาการสมองเบลอมีปัญหาด้านความจำสมาธิถดถอยการโฟกัสสิ่งต่างๆด้อยประสิทธิภาพลงอารมณ์สวิงมีอาการหงุดหงิดง่ายเป็นต้นค่ะ สำหรับอาหารที่มีวิตามิน B6 สูงได้แก่เนื้อไก่ปลาทูน่าปลาแซลมอนกล้วยแตงโมแครอทเมล็ดทานตะวันชีสข้าวกล้องเป็นต้น วิตามิน B12 มีการศึกษาพบว่าการรับประทานวิตามิน B12 อาจจะมีส่วนช่วยเสริมความสามารถในการเรียนรู้และจดจำได้ประมาณ84% แล้วยังช่วยเสริมทักษะด้านการจดจำในกลุ่มทดลองประมาณ78%นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่สนับสนุนข้อมูลนี้ด้วยนะคะว่าการขาดวิตามิน B12 อาจจะส่งผลต่อสมาธิและความจำของเราได้ดังนั้นใครที่มีปัญหาในการโฟกัสสิ่งต่างๆไม่มีสมาธิมากพอในการเรียนหรือการทำงานลองหาอาหารที่มีวิตามิน B12 มารับประทานเช่นไข่นมเครื่องในสัตว์เนื้อสัตว์อื่นๆที่มีไขมันต่ำเป็นต้นค่ะ วิตามินซีถึงแม้วิตามินซีจะมีสรรพคุณเด่นด้านการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแต่ประโยชน์ของวิตามินซีในเรื่องต้านอนุมูลอิสระก็ช่วยบำรุงการทำงานของสมองได้มีการศึกษาพบว่ากลุ่มทดลองที่มีวิตามินซีในเลือดอย่างเพียงพอจะมีความสามารถในการจดจำการโฟกัสการมีสมาธิจดจ่อรวมทั้งมีการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้ดีกว่ากลุ่มที่ร่างกายขาดวิตามินซีอย่างมีนัยสำคัญอีกทั้งวิตามินซียังช่วยปรับสมดุลด้านอารมณ์ให้เป็นปกติลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าได้ด้วยโดยอาหารที่มีวิตามินซีสูงได้แก่ฝรั่งมะละกอผลไม้รสเปรี้ยวผักคะน้าผักกวางตุ้งเป็นต้นค่ะวิตามินดีมีความสำคัญต่อสารเคมีในสมองโดยมีการศึกษาที่พบว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหรือคนที่มีปัญหาด้านอารมณ์นั้นมักจะมีวิตามินดีในร่างกายในระดับต่ำและในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ก็มักจะขาดสมาธิสมองไม่แล่นความจำแย่หรือมีอาการสมองเบลอร่วมด้วยและถ้าหากอยากจะเสริมวิตามินดีให้กับร่างกายก็สามารถเลือกรับประทานอาหารเช่นปลาน้ำจืดอย่างปลาตะเพียนปลาทับทิมปลานิลปลากระบอกน้ำมันตับปลาเห็ดชนิดต่างๆไข่แดงนมมาการีนซีเรียล หรือจะรับวิตามินดีจากแสงแดดก็ได้นะคะ แนะนำให้ออกไปเจอแดดอย่างน้อย 15 นาที 2-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ในคนที่มีผิวสีเข้ม ส่วนคนที่มีผิวสีอ่อน สามารถรับแดดช่วงฤดูร้อนวันละ 20 นาที แต่ทั้งนี้ควรจะออกไปเจอแดดในช่วงเวลา 6 โมงถึง 9 โมง และหลังเวลา 16 นาฬิกา เพราะแสงแดดช่วงนี้จะมีวิตามินดี และพยายามหลีกเลี่ยงการโดนแดดในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เนื่องจากแสงแดดในช่วงเวลานี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ โอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 3 นั้นเป็นสารอาหารที่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง เพราะว่ามีกรดไขมัน DHA ที่ช่วยพัฒนาระบบประสาทสมองและสายตา พร้อมกับช่วยเรื่องของการมีสมาธิจดจ่อความจำและลดปัญหาอาการสมองเบลอ นอกจากนี้ยังมีกรดไขมัน EPA ที่ช่วยต้านการอักเสบและลดความเครียดช่วยปรับสมดุลอารมณ์ให้เป็นปกติดี ซึ่งโอเมก้า 3 นั้นเราสามารถหาได้จากอาหารประเภทปลาทะเล น้ำมันคาโนล่า เมล็ดแฟลกซ์ วอลนัท ถั่วแระ อะโวคาโด เลซิตินหรือโคลีน เป็นสารที่มีความสำคัญต่อระบบประสาท โดยจะช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ประสาท ช่วยส่งเสริมการส่งต่อข้อมูลระหว่างเซลล์สมองแต่ละเซลล์ให้สั่งการไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย พร้อมกับเสริมทักษะการเรียนรู้และจดจำ เปรียบเสมือนเป็นแหล่งพลังงานของสมอง เป็นเชื้อเพลิงให้สมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลทางการแพทย์ที่พบว่าเลซิตินยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ และโรคพาร์กินสันได้ด้วยทางนี้อาหารที่มีเลซิตินได้แก่ถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน ตับ ไข่ กรดอะมิโน แอลทีอะนีน เป็นสารที่พบในชาเขียวค่ะ จะมีประโยชน์ในด้านการเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทกาบา ที่จะทำหน้าที่รักษาความสมดุลของระบบสื่อประสาท ทำให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด ส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้และจดจำลดอาการสมองเบลอ และช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น นอกจากนี้ในชาเขียวก็ยังมีสารประกอบของคาเทชิน ที่ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ประสาท ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ อย่างไรก็ตามการดื่มชาเขียวให้ได้สารสำคัญต่อสมอง แนะนำให้ดื่มชาเขียวจากยอดใบชา หรือใบชาสำหรับชงดื่มเท่านั้นพยายามหลีกเลี่ยงการเติมความหวานที่มากจนเกินไป และควรจะดื่มชาเขียวไม่เกิน 4-5 ถ้วยต่อวัน เพราะถ้าหากมากกว่านั้นก็อาจทำให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนเกิน 200 มิลลิกรัม ซึ่งอาจส่งผลกระทบกับสุขภาพได้ค่ะ วิตามินบำรุงสมองจริงๆแล้วก็อยู่ในอาหารที่เราสามารถรับประทานกันได้ทุกวัน สลับสลับเมนูกันไป และนอกจากการดูแลสมองด้วยการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพโดยภาพรวม อย่างการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ พยายามหลีกเลี่ยงความเครียด และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากบำรุงสมองให้ทำงานได้ดีขึ้น ความจำดีขึ้น ลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในอนาคต แนะนำให้กินอาหารนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่กินแล้วส่งผลดีต่อสมอง ทำให้สุขภาพสมองดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ก็ต้องบำรุง แถมกินแล้วก็ยังช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้นอีกด้วย เริ่มจากปลาที่มีกรดไขมันจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ซาดีน แฮริ่ง ทูน่า ปลาเทราต์และอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างสมองและเซลล์ประสาท อีกทั้งไขมันเหล่านี้ยังจำเป็นต่อการเรียนรู้และความจำอีกด้วย เนื่องจากประมาณ60%ของสมองคนเราจะประกอบไปด้วยไขมัน และครึ่งหนึ่งของไขมันนั้นก็ประกอบไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงทำให้กินแล้วความจำดีขึ้น ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ แถมยังช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นได้อีกด้วยบลูเบอรี่เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีส่วนช่วยบำรุงสมองเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบลูเบอรี่ที่มีแอนโทไซยานิน มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ และถือว่าต้านอนุมูลอิสระสำหรับบลูเบอรี่เป็นผลไม้ที่หลายๆคนไม่ควรพลาด จะมีความเกี่ยวข้องกันกับสมองและโรคเกี่ยวกับระบบประสาท เพราะสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิดที่อยู่ในบลูเบอรี่มีส่วนช่วยบำรุงสมอง และช่วยปรับปรุงการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองได้นั่นเอง นอกจากนั้นบลูเบอรี่ก็ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างความจำและกระบวนการทางปัญญาบางอย่างในเด็กและผู้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ ขมิ้นอุดมไปด้วยเคอร์คูมินที่เป็นประโยชน์ต่อเซลล์สมอง ถือเป็นสารต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่มีความเกี่ยวข้องกับสมอง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องความจำที่ดีขึ้น การลดความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ เสริมสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง รวมถึงมีการศึกษาพบว่าเคอร์คูมินมีส่วนช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเคอร์คูมินนั้นจะช่วยเพิ่มสารเซโรโทนินและโดปามีน ซึ่งสารทั้งสองอย่างนี้มีส่วนทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ ชาเขียว คาเฟอีนในชาเขียวจะมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยทำให้รู้สึกตื่นตัว เพิ่มประสิทธิภาพความจำ และช่วยให้โฟกัสสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น รวมถึงในชาเขียวยังมีแอลทีอานีนหรือกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทกาบาที่มีส่วนช่วยลดความวิตกกังวลได้ อีกทั้งแอลทีอานีนยังสามารถช่วยเพิ่มความถี่ของคลื่นอัลฟาในสมอง จึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายหายเหนื่อยนั่นเอง และนอกจากนี้ชาเขียวยังอุดมไปด้วยโพลีฟีนอลหรือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยปกป้องสมอง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสันได้ค่ะ
ทราบข้อมูลแบบนี้แล้วหลังจากนี้ต่อไปก็เชื่อว่าคุณผู้ชมจะเลือกกินอาหารที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองมากยิ่งขึ้นนะคะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนแล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของอาการลองโควิดที่ทุกวันนี้มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นเมื่อเกิดอาการต่างๆจะมีวิธีการในการรักษาอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม 10-30% ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน TNN Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ ฝนยังไม่หมดและอุณหภูมิก็ยังลดลงไม่มากพอที่จะเข้าเกณฑ์ในการประกาศฤดูหนาว เจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน TNN Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ข่าวเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:45 น.และข่าวค่ำเวลา 19:35 น.ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาพบกันกับพวกเราเพื่อที่จะแนะนำเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะให้คำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ ถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมออรวรรณบอกไว้นะคะ ว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่เป็นโควิดแล้วรักษาหายแล้ว แต่ว่าอาการลองโควิดยังคงมีให้เห็นอยู่ค่ะ แล้วลองโควิดที่ว่านี้เนี่ยอาการจะมีหลากหลายมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเรามีอาการต่างๆ เหล่านี้จะมีวิธีการในการรักษาอย่างไรได้บ้าง ติดตามในรายละเอียดไปด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็ผ่านยุคโควิดมาประมาณ 4 ปีเข้าปีที่ 5 แล้ว เราก็จะเห็นอาการลองโควิด ซึ่งเป็นเยอะทำให้เราพอจะสรุปได้คร่าวๆว่าปัจจุบันเนี่ยลองโควิดในกรณีที่คนไข้หายแล้ว หายจากโควิดแล้วมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่เราเคยรู้บางคนก็มีเรื่องผมร่วง มีผื่นคันกลายเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาทั้งที่ไม่เคยเป็น หรือแม้แต่บางคนก็เป็นโรคออโตอิมมูนขึ้นมาเช่นพวกสะเก็ดเงินนะคะที่เราเห็นอยู่ ไปจนถึงบางท่านเนี่ยเราจะพบว่ามีโอกาสที่เส้นเลือดอุดตันนะคะแล้วก็เกิดปัญหาของเส้นเลือดอุดตันทำให้เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเป็นสโตรกหรือว่าไหลตายเยอะขึ้น ไปจนถึงพบอุบัติการแล้วว่า ความจำ บางคนเนี่ยลดลง มีปวดหัวไมเกรน และที่ชัดๆก็คือพบว่าปัจจุบันเนี่ยคนเป็นมะเร็ง ในคนอายุน้อยเนี่ยพบเป็นมากขึ้นและเป็นมะเร็งที่ ไปเร็วค่ะ คือลุกลามเร็วแล้วก็ดื้อต่อการรักษา ซึ่งอาจจะเป็นผลของลองโควิดเอง หรืออาจจะเป็นผลของวัคซีนที่เราฉีดฉุกเฉินได้ทั้งสองอย่างนะคะ เพราะว่าทั้งตัวโควิดก็เป็นไวรัสใช่ไหมคะ มันก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในนิวเคลียสของเราได้ รวมทั้งพวก วัคซีนที่เราฉีดเป็น mRNA เนี่ยค่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยีนของเราได้ที่ทำให้ยีนเราเพี้ยนได้ยีนเราเพี้ยนมันก็ทำให้เกิดการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติก่อมะเร็งได้นั่นเอง ประกอบกับปัจจุบันเราก็จะมีเรื่อง PM 2.5 อะไรเหล่านี้นั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังในภาวะที่ ลองโควิดคือเคยป่วยด้วยโควิดแล้วไปจนถึงผู้ที่เคยได้วัคซีนแล้วเนี่ยปัจจุบันเราพบความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะสังเกตอาการแล้วก็บำรุงร่างกายตัวเองค่ะให้ฟื้นขึ้นมาซึ่งตรงนี้จะมีได้หลายวิธีซึ่งปัจจุบันการแพทย์ก็จะมีทั้งการให้วิตามินเพื่อช่วยล้างหรือว่าการแพทย์โฮมิโอพาธีเองก็จะมีสารที่ช่วยล้างสารพิษที่ตกค้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคเองหรือสารพิษจากตัววัคซีนเองก็ตามนะคะตรงนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองเพราะว่า ทหารที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง NK เซลล์ของเราแล้วก็สุขภาพของเราเนี่ย ไม่พ้น4อย่างที่หมอเคยบอกก็คือการใช้ไลฟ์สไตล์ที่ถูกต้องนะคะการทานอาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญที่ต้องเพิ่มก็คือเรื่องอารมณ์ค่ะก็คือให้คิดบวกเพราะเมื่อไหร่ที่เรามีจิตใจที่ดีมีความสุขมีความสงบคิดบวกเนี่ยอนุมูลอิสระก็จะน้อยแล้วก็ภูมิต้านทานเราก็เพิ่มขึ้นด้วยก็จะช่วยให้เราดูแลตัวเองให้ปลอดภัยปลอดโรคได้ค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพมานำเสนออีกบ้างต้องห้ามพลาดค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มูลนิธิสถาบันวิทยาการธรรมศาสตร์เพื่อสังคม ตระหนักถึงความสำคัญ และได้เล็งเห็นว่าผู้บริหารระดับสูงขององค์กร ควรจะได้มีการเรียนรู้เพิ่มพูน และฟื้นฟูความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนการมีความสัมพันธ์ของเครือข่ายเพื่อความพร้อมในการรองรับการเปลี่ยนแปลง และความสำเร็จขององค์กร จึงมีการจัดหลักสูตรนักบริหารระดับสูงธรรมศาสตร์เพื่อสังคมขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างนักบริหารองค์กรที่มีวิสัยทัศน์ สามารถวิเคราะห์และรับรู้กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน สามารถปฏิบัติหน้าที่และบทบาทของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งการร่วมกันรับใช้สังคม การอยู่ร่วมกันแบบใหม่ของชุมชน สังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างสมดุลและมีศักยภาพโดยเปิดรับสมัครนักบริหารระดับสูง ทั้งที่เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ และไม่ได้เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์เข้าอบรม หลักสูตรนักบริหารระดับสูงธรรมศาสตร์เพื่อสังคม หรือนมท.รุ่นที่ 22 จำนวน 100 ท่าน ติดต่อสมัครได้ที่ทีมงานนมท.หมายเลขโทรศัพท์ 0994959595 และหมายเลขโทรศัพท์ 574 0042 หรือที่ Line @tlptu หรือที่เว็บไซต์ www.tlptu.com สามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 หรือจนกว่าจะครบจำนวน ขอเชิญร่วมเป็นเกียรติในงานมงคลสมรส นางสาววิรากรคิ้วสุภกร บุตรีของนายศักดิ์ชัย นางนภารัตน์คิ้วสุภกร และนายณัฐสิทธิ์ตระกูลเจริญสุข บุตรชายของนายบุญชูตระกูลเจริญสุข นางสินีนาฏเลิศธรรมไพบูลย์ในวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 18 นาฬิกา ณ โรงแรมคาเพล่าแบงคอก